สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับลูกบ้าน เอ บี แฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินมาอัปเดตวันนี้วันที่สิบบอสบอยนะครับกับซอแอนก็แยกกันแล้วในช่วงของประมาณตีสี่เมื่อคืนเล่นอยู่พระธาตุนาดูนแอดมินก็ไปจองนะครับไปจองตั้งแต่สี่โมงเย็นบอกเลยว่าเดี๋ยวมีคลิปบรรยากาศมาให้ดูให้ชมอย่างแน่นอนแต่ตอนนี้มาอัปเดตบรรยากาศเช้าๆบอสบอยก็เช้านี้ก็มาดูที่นะครับโดยที่นาบอกเลยว่าบอสบอยเสียร้อยไร่ <laughs> แอดมินตั้งฉายาให้บอสบอยเสียร้อยไร่เพราะว่าบอกเลยว่าที่ทางเยอะนะครับไม่ธรรมดาสำหรับบอสบอยเนี่ยเสียบ้านโนนสแบงตัวเป็นๆเลยบอกว่าอย่างนั้นนะครับมีที่เยอะและที่ตรงแปลงนี้บอสบอยก็ซื้อเพิ่มแล้วก็ในช่วงนี้ก็เลยทำการขุดบ่อนะครับขุดบ่อขุดสระขนาดใหญ่เลยโดยแม่แต่นะครับต้องการที่จะเลี้ยงปลาต้องการที่จะปลูก ต้นไม้ปลูกอะไรต่างๆที่ใช้นะครับในการเลี้ยงสมาชิกในวงเพราะว่าที่นาแปลงนี้นะครับก็มีพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับบอสบอย ชี้ให้ดูนี่บอกเลยว่าใหญ่พอสมควรแล้วก็ ซื้อเพิ่มมาตรงจุดนี้ก็ไม่ได้ไกลจากถนนเส้นหลัก นะครับก็มีทางมีอะไรเข้าเรียบร้อยบอสบอยก็บอกว่าวันนี้ก็เลยมามาตรวจสภาพนะครับมาตรวจงานผู้รับเหมาเพื่อที่จะได้จ่ายเงินจ่ายทองว่าอย่างนั้นนะครับผู้รับเหมาก็อยากได้เงินเหมือนกันดังนั้นบอสบอยก็เลยแวะมาหลังจากที่บอสบอยดูเสร็จบอสบอยก็ กลับเข้าบ้านนะครับรับประทานอาหารแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งบอสบอยก็พูดถึง ซอแอนนะครับแล้วก็บอสบอยเองในวันนี้ที่สร้างกันมาวันนี้ที่คบกันมาในวันแรกๆนี่บอกเลยว่าเจอวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากบอสบอยก็เลยได้พูดถึงในประเด็นนี้ด้วยนะครับลองไปฟังดูสำหรับเช้านี้บอสบอยอัปเดตว่าอย่างไรนะครับ
คืนนี้ทำการแสดงอยู่งานนมัสการพระธาตุนาดูนนะครับจังหวัดมหาสารคามพอดีอยู่ไกลบ้านมือแรงก็อยู่ร้อยเอ็ดนะครับ แอนมาส่งบ่อย ช่วงตีสี่นะครับเสร็จจากงานพระธาตุนาดูนเลิกตีสามก็มาส่งตีสี่แอนก็กลับไปนอนที่ขอนแก่นเพราะว่าวันนี้มีงานที่โคราชนะครับ แต่ผมก็เลยต้องอยู่สารคามเพราะต้องมาเคลียร์ หลายอย่างที่ค้าง ครับ หลายอย่างที่ค้างไว้อันพอดีผมขุดสระ ขุดสระแม่เราอยากได้สระน้ำเราอยากเลี้ยงปลาแบบพ่อได้ เลี้ยงลูกน้องกินย่ำซ้อมนี่เสียครับ พ่อได้ปลูกของนะครับก็เลย ก็เลยไม่ทงหน้ามาปรับพื้นที่มาขุดสระ นะครับพอดีผู้รับเหมาเพิ่นก็อยากได้เงิน ทางบอท่านมีเวลามาตรวจก็เลยได้มาตรวจงานนะครับ ขุดสระใหญ่เลยครับผม ครับ ลึกสามเมตรนะครับแล้วก็ เอ่อ พื้นที่สานี่ก็สิประมาณงานหนึ่งงานกว่า หรือสองงาน น่าจะเป็นสาหน่วยใหญ่เลยล่ะใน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 เอ่อในโซนทงหน้าแถวนี้นะครับนี่เป็นหน้าผม เขตหน้า นะครับ หน้าเขตสาอ่าเขต คันแท้ฟังพูดนะครับ แล้วก็ยาวอันนั้นเป็นหน้าหน้ายาย หน้ายายสวยมรดกยายแต่ว่านี่ผมมาสื่อตืมหน้ายายแต่ก่อนเนี่ยผู้ติดตามก็สิเห็นอยู่ผมมาวานเขาเนาะมันบ่มีถนนเขา นะครับอยู่โซนอ่ามันสิเป็นล็อก ถัดไป นะครับมีต้นไม้อยู่กลางพูดนี่ฮะพูด นะครับนี่ผมก็เลยซื้อ ซื้อทั้งนอกให้มันติดถนนเข้าไป รถแมคโครมันก็กำลังเฮ็ดงานครับ เนี่ยผมจักหน่อยก็สิเข้าไปเบิ่งคนป่วย ไปเบิ่งคนเจ็บที่อุบัติเหตุหมู่บ้านนี้ ครับ นี่ก็ถมถมตรงนี้ประมาณสามไร่ แม่เพิ่นสิปลูก ของ ปลูกบักนาวปลูกบักพร้าวน้ำหอมปลูกอีหยังของเพิ่น นะครับ
บอยกิน
เป็นไดแม่สิเอาหยังมาปลูกนี่สามไร่สี่ไร่นี่ ถมคักถมแน่แท้
ก็สิบอกข้าวสิ
เปิดวงก็ได้ผลตัวนี้ ถมกว้างปานนี้
ได้แล้วสิปลูกข้าวปลูก กล้วยบักสีดาไปยังสั่นตัว
โอ้ยปลูกบักสีดาวันนี้นี่
เอาข้าวมันเออก็บ่ปลูกหลายดอกก็สิส่วนหยังก็สิเป็นบักข้าว
สิออกเฮียนมาอยู่ทงเตี๋ยคือถมคัก เลี้ยงเลี้ยงเฮ็ดฟาร์มควายอยู่พี่เนาะผมมีควายตัวหนึ่งสองตัวเด้พี่น้องตัวหนึ่งคือสองตัว
ตัวนี้
เออผมมี
แล้วดากเต็มแล้ว
ผมมีควายตัวหนึ่งเนี่ยให้หน้าเลี้ยง ให้หน้าเลี้ยงนาปีกเลี้ยงครับ
ให้นาปีกเลี้ยงไว้ถ่ายอยู่คน ให้นาเลี้ยงอยู่
เดี๋ยวป้าจังจังคุยกันโทรหาบอยก็ได้
อัน ผู้เพิ่นเอามาให้เพิ่นกันโทรมาอยู่หมู่บ้านถามข่าวอยู่ บักลาคอยเป้งไดแม่บักลาคอยเป้งไดปะนะ
แม่แตนเรากับเป็นคน
บักลาเจ้าว่าเป็นหยังดอกก็มันขี่รถคนละคันก็ได้วางสิ
บ้านๆธรรมดานี่แหละครับผม
คนละบ้านบักลาคอยเป็นหยังคนละใจบ่ดีคนว่า
เป็นลูกชาวนา กับ มีวิถีชีวิตแบบคนอีสานบ้านเฮาธรรมดา
เออ
ครับ
ถามกันเบิ่งเด้อโอเคทำนั่นละ
เมืองเนี่ยเพิ่นถมปลูกต้นไม้ ไผ่กับกล้วย มันเอาบ่ทันเด้พี่น้องปลูก ปลูกกอไผ่เองตั้งแต่นี่มีโต่งกับจมอยู่ จมมาได้กินต้นไม้ ปลูกไผ่ปลูกสวนอยู่ในบ้านน่ะโอ้ยเป็นนอเอาน้ำกับบ่เหมือนฮะ
ไม่ ก็สิปลูกแล้วไม่น้ำอยู่
โต้งสิบ่จมบ่แม่
ต้มก็ต้มเหือต้มแม่พ่อเลี้ยงได้แต่หน่อไม้นี่ล่ะ
เนี่ยพี่น้องอันนี้ร้านกาแฟมีหน้าเมษานี่อยู่ตรงนี้ครับ ร้านกาแฟที่แบบกาแฟดังๆของสารคามครับคาเฟ่ที่เป็นคาเฟ่นี่ครับนี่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 อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะถนนวิ่งไปวิ่งมาแต่แต่ที่เราอ่ะจะเป็นถนนเข้าซอยมานะครับ แต่ผมมีที่แปลงหนึ่งตรงขามมีหน้าเมษาเลยผมว่าสิ ขันแบบมีกำลังพ่อเนาะก็อยากเฮ็ดสวนดอกไม้คนมาถ่ายรูปแต่ว่าคือสิ ระยะยาวพุ่นละครับนี่เห็นบ่มีหน้าเมษาเอา เห็นไหมครับนี่ ร้านคาเฟ่มีนาเมษานี่ฮะ นี่ อยู่ตรงนี้ก็ประมาณสี่สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดไร่ อืม แล้วทั้งฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งทางฝั่งอ่าแถวบ้าน หมอลำกับมีอยู่ประมาณ หกหกสิบสาม หกหก อันของครูท้องเพนหกเป็นบ่
อืม
หกตรงนั้นสิบสิบสี่ สิบสี่ ก็เป็นยี่สิบ ยี่สิบกับมองหันสองสอง ก็เป็นยี่ยี่สิบสองไร แล้วก็บ้านหนองอุ้มมีที่บ้านหนองอุ้มทางไปขอนแก่น
หกเลย
ตรงนั้นหกไร่ นะครับก็มีอยู่ตรงนี้ทางออกไปนี่สองไร่ เหนื่อยหน้าหน่อย เอ้าของนี่เด็ของของของตรงขามีหน้ามีสาจากไร
สี่ไร ไม้ไผ่
สี่ไร่นะครับ ที่ตรงขามีหน้าเมษากับสี่ไร่ตรงนี้
ตรงขามติดๆเลยเด้
ก็ติดตรงขามเลยครับ
อันสี่ไร ตรงคนละปากทาง
เห็นไหมครับแฟนคลับแอดมินบอกแล้วว่าที่บอสบอยไล่ๆมาเนี่ยมันเกินหนึ่งร้อยไร่ไปแล้ว เสี่ยบอยร้อยไร่จริงๆสำหรับที่นาที่ทางต่างๆบอกเลยว่าบอสบอยเป็นคนขยันเป็นคนที่ใช้เงินเป็น และเป็นคนที่ เก็บ ที่ดินนะครับพูดง่ายๆคือว่าส่วนมากบอสบอยเนี่ยเวลา ได้เงินมาก็จะเน้นไปในเรื่องของการซื้อที่เพราะว่าต้องบอกเลยว่าซื้อที่ยังไงยังไงมันก็ไม่ขาดทุนนะครับถือที่อยู่ในมือเนี่ยโอกาสขาดทุนมันน้อยมากดังนั้นนี่คือแนวทางที่บอสบอยทำมาทุกวันนี้ก็เลยมีที่ทางนะครับมี เยอะแยะเต็มไปหมดเลยก็ยินดีกับบอสบอยด้วยนะครับ
ซ้อเราก็กำลังสิเฮ็ดบ้านคือกัน จริงๆ คือ สอบ คือหลายคนเนาะพอแต่เขามาคบกัน หลายคนก็หลายคำบอก ทั้ง บางคนก็บอกว่าเราบอยเกาะกระแสแอนแอนสิมาเกาะบอย บอยมีพร้อมทุกอย่างแต่แอนยังไม่มีอะไรเอออันนี้ก็เป็นเป็นหลายเสียง บอยเกาะแอนเพื่อที่จะได้งานได้กระแสเออนี่คือเป็นคำวิจารณ์ของสารพัดต่างๆนานาแต่จริงๆแล้วคือทุกคน แต่ละคนไม่จำเป็นเลยแอนก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมาเกาะบอยเขามีศักยภาพ เขามีความสามารถ เขามี ทรัพย์ที่อยู่ในตัวอยู่แล้วแล้วบอยก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเกาะแอน พอบอยก็ คิดว่าแบบ คือเราก็คือพันทุกอย่างมาแล้วการที่มีชื่อเสียงโด่งดังหรือได้เงินได้ทองเหล็กแบบหาทุกอย่างที่เราหาสำรองไว้ให้ตัวเองก็ก็เพียงพอแล้ว เฮาสิไป อุปโลกเพื่อ เพื่อสิ่งเหล่านี้ให้มันมาเป็นเรื่องที่แบบกดดันแล้วเฮา ไม่สบายใจทำไมแม่นบ่ครับ อันนี้คือ เราเรียนรู้ คบกันมันธรรมดาคนเฮาก่อนสิคบกันมันก็ต้องเบิ่งหน้าเบิ่งหลังต้องศึกษาทุกสิ่งทุกอย่าง ในช่วงเริ่มต้นหลายคนก็ว่าบอยบ่ชัดเจนเอา มันคนเรามันต้องดูกันก่อนหรือเปล่าเขาก็ต้องให้เกียรติเขาเขาเป็นผู้หญิง พอสักวันหนึ่งทุกอย่างมันชัวร์เราเคลียร์ เคลียร์ใจเคลียร์ความรู้สึกเคลียร์ทุกอย่างมันเปิดได้ทุกอย่างมันก็เปิด มันชีวิตจริงเนี่ยมันบ่เป็นละครเนี่ยครับ <coughs> บอสแคร์วันก่อนแม่ซื้อแม่เกษราซื้อสิบขวด ชีวิตจริงมันบ่เป็นละครเนาะ เรามีอะไรเราก็เล่าให้ทุกคนฟัง แอน เราก็ ก็กำลังสร้างตัวเอง เราก็อยากมีบ้าน มีบ้านตัวเองขอนแก่นจริงๆแล้วก็พอแล้วนะครับ แต่ก็อยากให้มีมีหลักมีฐานมีแบบมีความแข็งแรง มี ให้แม่ให้ยายได้ อยู่บ้านหลังงามหลังสวยให้ ชาวบ้านชาวเมืองให้คนได้เห็นว่าเฮ็ดเพื่อแม่เพื่อยายแล้วก็มี อยู่มีกินแล้วแล้วก็ไปเฮ็ดบ้านให้แม่ให้ยาย เพื่อที่สิบ่ให้คนว่าให้ได้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเพื่อตอบแทน บุญคุณของผู้มีพระคุณ ขอบคุณครับ แม่เฮ็ดแกงขี้เหล็ก ต่างคนต่างเกื้อหนุนกันครับมัน ทุกคนอย่าไปมองแบบ อย่าไปมองแบบนั้นเลย บางครั้ง จักสิวางไหนเนาะเฮาสิจักสิตัวเพื่อให้มันทุกอย่างมันเป็นพันธะให้มันบีบ ให้เฮารู้สึกบ่สำบายใจเฮ็ดหยัง แม่นบ่
ประเด็นนี้นะครับที่บอสบอยได้พูดถึงในประเด็นของซ้อแอนในเรื่องของการซื้อที่ซื้อทาง ฝั่งซ้อแอนแล้วก็สร้างบ้านนี่ก็คือความภาคภูมิใจอีกสิ่งหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ซ้อแอนได้ทำให้กับผู้มีพระคุณให้กับแม่ให้กับยายซึ่งยอมรับว่าบอสบอยเนี่ยเป็นคนที่รักครอบครัว นะครับก็จะเห็นบอสบอยอยู่กับยายอยู่กับแม่อะไรประมาณนี้ แล้วมันก็ถ่ายทอดไปถึงซ้อแอน ในเรื่องดีๆแบบนี้ ซ้อแอนก็ดูแลเหมือนกัน ทั้งแม่ทั้งพ่อนะครับดังนั้น แอดมินถึงบอกว่าทั้งคู่เนี่ยศีลเสมอกันแทบแทบจะทุกเรื่องนะครับบอกเลยว่าคนเราเนี่ยถ้าศีลมันเสมอกันมันก็อยู่กันได้นะครับ จิตใจงามทั้งสองคนทั้งบอสบอยทั้งซ้อแอนเป็นคนที่ ดูแลพ่อแม่นะครับดูแลผู้มีพระคุณอยู่ตลอดเวลาดังนั้นสิ่งต่างๆนะครับที่เราเห็นเนี่ย บอสบอยร้อยไร่แล้วก็ธุรกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นบอสบอยซ้อแอนแอดมินเชื่อว่ามันก็มาจากสิ่งที่ทั้งคู่นะครับได้ทำความดี ได้ดูแลกับผู้มีพระคุณพ่อแม่เขาจึงบอกว่า ถ้าเราเนี่ยดูแลคนที่บ้านเนี่ย ให้ดีที่สุดแล้ว คนนอกบ้านก็จะเห็นก็จะรักเรา นะครับดูแลพ่อแม่ดูแลคนใกล้ชิดในครอบครัวให้ดี นะครับมันก็จะส่งผลอะไรที่ดีๆแบบนี้แหละพระอรหันต์ นะครับก็อยู่ที่บ้านนั่นก็คือพ่อนั่นก็คือแม่ นั่นก็คือพระอรหันต์ ที่เราควรที่จะกราบไหว้เป็นอันดับแรกๆอันดับต้นๆดังนั้นเมื่อเรามีทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ สร้างให้กับให้กับพ่อกับแม่นะครับเหมือนกับบอสบอยซ้อแอน ที่สร้างเนื้อสร้างตัวได้ทุกวันนี้แล้วก็ ในเรื่องของดราม่าที่บอสบอยพูดนะครับอันนี้ได้ยินมาตั้งแต่ต้นเพราะว่าแอดมินเนี่ยติดตาม เอ บี มาตั้งแต่แรกๆเลยบอกเลยว่าตั้งแต่เริ่มตั้งบ้าน เอ บี ก็จะเห็นดราม่าเห็นทำนองนี้แหละได้ยินกับตัวเองด้วยนะครับ ไปไหนมาไหนเนี่ยแอดมินก็จะพูดเกี่ยวกับบอสบอยซอแอนเนี่ยก็มีคำถามประมาณนี้แหละ สร้างกระแสมั่ง ไม่ใช่หรอกเป็นไปไม่ได้ที่บอยจะมาชอบแอนแอนจะมาชอบบอยเกาะกระแสกันเพื่อหวังคอนเทนต์เพื่อหวังยอดไลฟ์กลุ่มปิด หวังงานหวังอะไรประมาณนี้แหละ อันนี้ก็คือความจริง แอดมินก็ได้ยินบอสบอยก็คงได้ยินเหมือนกันก็คงไม่ได้แตกต่างกันแต่เชื่อว่าทุกวันนี้มันชัดเจนแล้วนะครับ คนที่สงสัยอยู่เนี่ยแอดมินอยากให้ลองไปสัมผัสดู สังเกตเลยเวลาบอสบอยกับซอแอนอยู่บนเวทีเนี่ยสายตาทั้งคู่นะครับบอกเลยว่าสายตาทั้งคู่เนี่ยมันออกมาจากหัวใจ คนรักกันไม่รักกันเสแสร้งหรือไม่เสแสร้งเนี่ยมันดูจากแววตาได้นะครับแววตามัน มันมันโกหกไม่ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าไม่จริงเนี่ยโอ้โหมันไม่อยู่ในโลกความจริงได้ขนาดนี้นะครับเหมือนบอสบอยนี่คือความจริงไม่ใช่ละคร เห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ก็หลายคนก็คงอาจจะ เอ่อไม่ชอบเนาะ ไม่ชอบทั้งคู่ก็คิดไปต่างๆนานานั่นแหละก็ไม่ได้ว่ากันเราคนเราก็มีทั้งชอบไม่ชอบแต่แอดมินเชื่อว่าคนที่ชอบบอสบอยซอแอนเยอะ อย่างแน่นอน นะครับบอกเลยว่าไปที่ไหนงานที่ไหนกำลังใจล้นอย่างงานพระธาตุนาดูนเมื่อคืนบอกเลยว่าเยอะสุดๆบอสบอยก็ยังพูดอยู่ว่าเป็นหมอลำมาไม่เคยเห็นคนเยอะขนาดนี้มาก่อนแอดมินก็อยู่ในพื้นที่เดี๋ยวจะหยิบบรรยากาศนะครับของงานเมื่อคืนที่พระธาตุนาดูนมาฝากแฟนคลับ เอฟ ซี บอกเลยว่ามีมุมสูงนะครับถ้าใครไม่เชื่อว่า เยอะขนาดไหนแอดมินจะเอามุมโดรนนะครับมุมสูงๆเนี่ย ที่ถ่ายทอดโดยโดรนเนี่ย พอดีเมื่อคืนบินโดรน นะครับก็ขออนุญาตทางทีมงานแล้วก็บินโดรนจับภาพบรรยากาศมุมสูง จะเห็นว่าคนเยอะขนาดไหนที่มาคอยให้กำลังใจ บอสบอยซอแอนนะครับสำหรับคลิปนี้แฟนคลับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ